ขายที่ดินใจกลางเมืองระยอง มีไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงที่ถมดินแล้ว อยู่ที่สายล่างตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ขนาดที่ดิน 78.5 ตารางวา ที่ดินอยู่ในแหล่งชุมชน ห่างจากโลตัสระยอง 1 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลระยอง 2 กิโลเมตร ที่ดินอยู่ถนนราชบารี แล้วเลี้ยวมาทางซอย 3 เข้ามา 30 เมตร ห่างจากห้างแฟชั่นระยอง แหลมทองระยอง 3 กิโลเมตร ที่ดินห่างจากหาดแสงจันทร์ระยอง 5.3 กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลระยอง 3.6 กิโลเมตร ห่างจากสวนศรีเมือง 1.5 กิโลเมตร